สวัสดีครับ วันนี้ที่สมุทรปราการบางนากม 27 นะครับ นี่ครับร้านก๋วยจั๊บน้ำใสบางบ่อ สาขา 9 ร้านนี้พีทอีทแหลกก็มาชิมแล้วนะครับ ไปครับฝนตกแค่ไหนผมก็ลุย
ตั้งแต่ที่พี่พีทอีทแหลกลงคลิปไป พนักงานร้านนี้ก็อยู่ไม่เป็นสุขเลยครับลูกค้าเข้ากันแบบรัวๆ ร้านนี้นะครับผมว่าเนี่ยมันเด่นที่หมูกรอบเนี่ยแหละครับทั้งๆที่เขาขายก๋วยจั๊บนะครับแต่ก๋วยจั๊บเนี่ยมันเหมาะกับหมูกรอบสุดๆครับและทางร้านเนี่ยเขายังมีเกี๊ยวปลากับเกี๊ยวกุ้งด้วยนะครับนี่ครับจานนี้เลยครับน่ากินโคตรๆแล้วความหิวก็เข้าครอบงำผมอีกแล้วครับผมสั่งมาทุกอย่างเลยครับไปครับเดี๋ยวเราไปจัดกันเลยดีกว่า
เดี๋ยวเราขอเปิดที่น้ำซุปเป็นไงน้ำแบบเชงเชงสีเหมือนมีแบบพริกไทยหน่อยนะ feel เยาวราชหรือเปล่าไม่รู้ต้องลอง หวานหวานๆเค็มๆครับ แล้วก็หอมพริกไทยลั่นเลย กินแบบนี้นะ สดชื่นคล่องคอครับ หมูกรอบเส้นก๋วยจั๊บผม love เวอร์หมูกรอบอะเด็ดบอกเลยนะครับพีทอีทแหลกมา ผมจะไม่มาได้ไงครับร้านนี้เด็ดจริงไส้อ่อนหัวใจเขาต้มมาไม่สาบไม่คาวเลยครับ เด็ดนุ่มด้วย หมูเด้ง น้องหนีสวนสัตว์มาวันนี้โดนเลยหมูเด้งอันนี้เด้งจริง เด้งจริง ๆ อันนี้อร่อย ผมว่าเครื่องในทุกอย่างของเขาเนี่ยลงตัวเด็ดแล้วครับ อร่อย แล้วมาต่อที่เมนูที่ 2 อันนี้เป็นเกี๊ยวนะ อันนี้จะไม่ใส่เครื่องในแต่จะใส่เหมือนแบบก๋วยจั๊บเมื่อกี้เลย นี่เกี๊ยวปลาน่ากินน่ากิน อันนี้ถูกใจ เกี๊ยวปลาอร่อยหอม อันนี้สาบานเลย อันนี้เกี๊ยวปลาโคตรดี นี่แล้วมาต่อที่เกี๊ยวกุ้ง เกี๊ยวกุ้งนั่นหอมเด้งกลิ่นกุ้งหอมด้วย แล้วมาปิดฉากกันด้วยหมูกรอบจุกๆครับ ซีฟู้ดเป็นหมูกรอบที่โคตรฉ่ำอ่ะโคตรเด็ดอ่ะซีฟู้ดก็ดีจี๊ดจ๊าดสดชื่นซีอิ๊วดำสายเด็กเยาวราชแบบผมห้ามพลาดครับ ต้องจิ้มแบบนี้ นี่แหละ original เด็ดจริงครับ ใครที่อยู่สมุทรปราการบางบ่อห้ามพลาดร้านนี้จริงๆครับ ร้านนี้เนี่ยจะตั้งอยู่ที่เซเว่นข้างๆปั๊มปตทนะกม 27 ครับเลี้ยวเข้ามาเนี่ยเจอเลย หาไม่ยาก ร้านนี้เปิดทุกวันนะครับ ตั้งแต่5โมงครึ่งจนกว่าของจะหมด แต่ส่วนใหญ่เนี่ยไม่เกิน2ทุ่มก็หมดแล้วครับ เปิดร้านอย่างไวปิดอย่างไวอ่ะ ขายดีเกิน
ส่วนลุงหล่อเกินใช่ปะล่ะ
อ่ะใช่ตัวผมหล่อเกิน
เดี๋ยวไปดูท้ายคลิปกันครับ อันนี้คนหล่อจริง
วันนี้เราเจอคนดังด้วยครับ นี่พี่กันหล่อจริง คนบ้าอะไรไม่รู้
และนี่คือราคาเมนูของทางร้านนะครับ ราคาจับต้องได้